Mitsubishi Triton แต่งดุๆแบบนี้ออกรถเพียง 59,000 บาท หรือเลือกรับประกันชั้นหนึ่งนาน 3 ปี หรือเลือกรับดอกเบี้ย 0% นาน 48 เดือน หรือเลือกรับขับก่อนผ่อนทีหลังนาน 90 วัน หรือเลือกรับเซอร์วิสแพ็กเกจนาน 5 ปี พร้อมเป็นเจ้าของรถคันนี้ทักหาพี่ก๊อฟตามเบอร์ด้านล่างได้เลยครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.